สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาไปเช็คระยะนะครับ ก็คือตอนนี้รถผมมัน5,000กว่าโลแล้ว ไปเช็คระยะมาที่ศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีว่าช่างที่ศูนย์เขาลืม reset oil trip ให้ วันนี้ผมเลยจะมาทำการรีเซ็ตให้ดูนะครับว่ารีเซ็ตยังไงนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเริ่มแรกกันเลยนะอ่ะเริ่มแรกครับบิดสวิตช์กุญแจก่อนเลย อ่ะพอบิดสวิตช์กุญแจเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกต oil มันยังกระพริบอยู่เนี่ยครับ oil มันยังกระพริบอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนมิเตอร์นะครับ ไปที่ oil trip อันนี้ trip 1 trip 2 trip 3ก็คือนี่เอเวปุ๊บ นี่คือ oil trip นะครับ จากนั้นนะครับให้กด reset ค้างไว้ ค้างไว้นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้น พอกด reset ค้างปุ๊บ ตัวเลขจะกระพริบ สังเกตนะครับ ตัวเลขจะกระพริบ จากนั้นกด reset ค้างไว้อีกครั้งหนึ่งครับ กด oil trip จะ reset เป็น0เห็นไหมครับ จากนั้นครับก็ปิดสวิตช์กุญแจรอบหนึ่งปึ๊บตอนนี้เปิดขึ้นมาใหม่ปึ๊บ โอเค oil เป็น0จริงๆแล้ว คราวนี้ก็กลับไปหน้าดีเห็นไหมแค่นี้ครับ oil ก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ reset oil trip แบบง่ายๆสำหรับใครที่มันกระพริบตลอดแล้วช่างลืม reset หรือว่ามันเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองแล้วหรือมันไม่รู้วิธีการรีเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม